บทเรียนออนไลน์ ป สอง การงานอาชีพ
การล้างแก้วน้ำ แก้วน้ำควรแยกล้างต่างหากจากจานชาม เพื่อให้แก้วสะอาดใส ไม่มีกลิ่นคาวและไม่มีคราบอาหารติด วิธีการล้างแก้วน้ำมีขั้นตอนดังนี้นะครับ ขั้นที่หนึ่ง ล้างแก้วด้วยน้ำสะอาดหนึ่งครั้ง ขั้นที่สอง ผสมน้ำยาล้างจานกับน้ำสะอาดในถ้วย หรืออ่างล้างจาน หรือกะละมังนะครับ ขั้นตอนที่สาม ใช้ฟองน้ำชุบน้ำยาล้างจาน ถูภายในแก้ว ภายนอกแก้ว และขอบแก้ว ขั้นตอนที่สี่ ล้างแก้วในน้ำสะอาด สองถึงสาม ครั้ง จนหมดฟองและไม่ลื่น ขั้นตอนที่ห้า คว่ำแก้วในที่คว่ำแก้ว หรือตะแกรง หรือนำไปผึ่งแดดจนแห้ง ขั้นตอนที่หก เก็บแก้วที่แห้งแล้วเข้าตู้ให้เรียบร้อย หรือวางไว้ที่คว่ำแก้ว แล้วใช้ผ้าขาวสะอาดคลุม เพื่อป้องกันฝุ่นละออง มด และแมลงต่างๆไต่ตอมนะครับ